ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ย่างตากแดดพี่น้องเอ้ย โอ้คุณยาย คุณยายสิพาไปไส
ไปร้านไทยไปหาน้ำมากินเมื่อยแดด
ไปร้านไทย ไป มองอู้เขาอู้น้ำสิเด้ มองอู้เขาอู้น้ำมองแพงๆนี่ล่ะ <laughs> สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
โอ้ มอเตอร์ไซค์ โอ้ยเนาะโทษนะกูก็จังซี่ล่ะคันมี
พ่อใหญ่บอยตะกี้
จังซี่แหละ
ว่าพี่น้องนะคะเดิน ย่างมาเรื่อยๆนะคะหลังจากที่จอดรถแล้วนะคะ
ที่ละ
หลังจากเราจอดรถไว้พักจอดแล้วนะคะเราก็ย่างมาแป๊บหนึ่งนะคะ
ที่ละ
มื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น่ะเพิ่นว่าจะแดด
แม่ยังมาหานไทยอยู่
แดดแบบคักนะคะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ออกมาหานั่งกินกัน
อาโซ่อีลาพ่อเนี่ยออกมาอยู่
นะคะ
เฮ้จ้าจ้าจ้า
พี่น้องที่ นี่ไงเรามาถึงแล้วทุกคน
เพิ่นยังอยู่เฮือนเพิ่นอยู่
เรามาฮอดแล้วทุกคน
ไปลูกไป
เอเชียช็อป นะคะ เอเชียช็อปแบงคอก นี่ กะ กุ้งก็เคยมาหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องนะคะมาซื้อกับข้าวจนว่า ร้อนแรกแล้วล่ะแต่ว่า เทื่อนี้ก็สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ เอเชียช็อปนะคะ นี่ อยู่ที่พอสนาบรักนะคะ นี่เวลาทำการ 9 โมงถึง 19 นาฬิกานะคะถ้าเป็นมื้อวันหยุดก็ 19 โมงถึง 18 เนาะ เอเชียช็อปค่ะ มาค่ะ
เป็นจังได ห่วย
บรรยากาศ นี่ มีเบิดซุอย่างพี่น้องมีมันมี ขิงมี กล้วย
เป็นตะมวนแท้
สวัสดีค่ะ
เสื่อยว่าใส่
จีบผู้สาวบ่
ว่าจีบผู้สาว
ไปเจอใส่
ไอซีนอาไงคะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าหรือยังน่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีเบิดซุอย่าง
ธรรมดาธรรมดา
ของไทยเฮาพี่น้องของไทยของ เอเชียนะคะของเวียดนามของเกาหลีญี่ปุ่นนี่ล่ะ จีนนะคะ อันนี้จะเป็นพวกซอสต่างๆนะคะทุกคน
เอาซื้อมาไปบ้าน
เพิ่นได้เต้าเจี้ยวรสเด็ด
อยู่บ้านเฮาบอก
<laughs> มีบัสยางค่ะพี่น้องค่ะ
เต็มเลยซื้ออยู่บ้านเอามาบ่ได้
กระทงกะทิ
ได้20 กิโลของมันกับอันอื่นสำคัญกว่า
กัน
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสำเร็จนะคะ รสดีมีเครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง นะคะ ก็จะราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า กว่าจะเดินทางมาถึงนะคะ อันนี้ปลาแดกไทยค่ะ
1,040
นี่เห็นไหมปลาร้าไทยไม่น้อยหน้าใครในโลก เห็นไหม เห็นบ่กระปงกะปิพี่น้องเฮาต้องมี นะคะอยู่นี่ก็สิตำบักหุ่งใส่กะปิซะแล้วเนาะ
ยายหิวน้ำอ่ะ
ผงชูรสผงชูรส ปลากระป๋องเนาะ ปลากระป๋องมีเบิดซุอย่างล่ะพี่น้องเฮาค่ะ เป็นของไทย เรื่องปลากระป๋อง
ประมาณ
โลโก้ว่า
บ่อันนี้ราคา
อันนี้ราคาออย30
30ครับ30ประมาณ
กระป๋อง
ประมาณละเกือบ70
เกือบหมดแล้ว
50 บาท
องค์ของไทยมีเบิดค่ะ โซนนี้ก็จะเป็น นงน้ำ อันนี้ก็จะเป็นสบู่นะคะ แป้ง นี่ยาสีฟงยาสีฟันแม่นเบิดค่ะ เดินเข้ามาข้างนี้นะคะ ก็ จะเป็นกุ้ง อัดแข็ง แล้วก็เป็นปูเป็นหยังสิล่ะพี่น้อง นี่ เห็นปะ ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ นี่ โซนผมเนาะ ว้าว มีหอดพระให้เซา <laughs> มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะ นี่ก็จะเป็นผลไม้กระป๋องค่ะ นะคะ นี่เป็นปลา แข็งแช่แข็งนะคะ เห็นบอก ประมาณนี้นะคะ
ไลฟ์สดเหรอหนูไลฟ์สดเหรอ
ค่ะ นี่ ปลา ปู ก็ปูมีทุกปูเลยเนาะ หอย หอยจี หอยปอจี <laughs> นะคะกุ้ง ตัวนี้จะเป็นปลาค่ะปลาอินทรีปลาย่างในแล้วปลาทูก็มีนะคะ ปลาทูนะคะ อันนี้กุ้งฝอยนะคะ มีทุกอย่างค่ะ อันนี้เป็นพวกเส้นค่ะทุกคน เส้นนะคะ อยู่นี่ก็จะเป็น จำพวกเส้นแห้งนะคะ ที่สามารถเก็บไว้ได้โดนนะคะ เส้นแห้ง เส้นแห้ง ข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้นนี่ ข้าวปุ้นเห็นปะ ตาหมีนี่ข้าวปุ้นนี่เขาจะกินประมาณนี้กันนะคะ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ นี่ กินกอไผ่นี่เขาเจ้าพากันกิน ก็จะมีเส้นต่างๆนะคะ นี่ เส้นมาม่านะคะ บะหมี่อันนี้เป็นข้าวนะคะข้าวหอมมะลิ นะคะของไทย พิเศษที่คัดสรรมาเนาะค่ะเนาะก็จะอันใดดีๆก็จะมาอยู่ทั้งพี่นะพี่น้อง นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นพวกของแห้งมามุงมาม่าอะไรทุกอย่างนะคะ จะประมาณนี้นะคะ นี่ล่ะเพิ่นก็ประดับร้านด้วยอิหยังนี่ รสก๋วยเตี๋ยวนี่ เดี๋ยวคงจะพาไปเบิ่ง อันนี้ข้าวนะ ข้าวอินโดอินเดียมีเบิดเด้พี่น้องข้าวเกาลงเกาหลี เห็นบ่ เดี๋ยวคงจะพาไปเบิ่ง อิหยังเกาะ ผักนะคะ
ผักเขายังอยู่เลย
ยัง
อันนี้เรา
เอาไปกินสุกี้
เอาบ่
นี่จะหาทำอะไร
ติดคอบ่ อะมันติดคอบ่
<laughs> บักม่วง เห็นบ่เนี่ย ไหนบักถั่ว ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เย็นชื่นใจป่ะ
เห็นไหมคะทุกคน ผักทุกอย่างเลยนะคะ ผักคะน้าถั่ว ชะอม
เนี่ย
ถั่วงอก
หมูยัง
ฮะ
หมูยังอยู่
ว่าแม่นตากแห้งหรอบ่มื้อเช้านี้
เฮ็ดสุกี้
แม่เฮ็ดอีกแล้ว
เอา
คือบ่ซอยเฮ็ดจ้ะมื้อเช้า
จังหวะเนาะ
เอาไปเฮ็ดเบิดแล้วเด้
บ่
ไปเฮ็ดตากแห้งหมดแล้วเด้
เริ่มหมดแล้ว
เอาเฮ็ดกับเสือไหมเอา5 บาทอันก็พอตกอุ่น ราคา
มาดูอาหารทะเลนะ
ติดคอหรือไงคะหนุ่มน้อย
นะคะ บักหุ่งก็แพงแพงเด้อพี่น้องหน่วยละเท่าไหร่
ไม่เสียบเสียบมือ
แม่น หลายร้อยอยู่
ไว้
นะคะ
เอา
ว้าวโอเคค่ะทุกคน
แล้วบอก โอ้คือมาสู่ไปไว้ๆเนาะโอ้ยเนาะ
วันนี้นะคะเราก็พามาดูบรรยากาศ
น้ำอย่างเลย
เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ
บ่มีถุงเว้ยบ่ได้เอาถุงมาไว้เนาะ
ลูกนางเอกว่ะ
<laughs> เพื่อเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะคืออันนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะมาฮอดก็ มาแวะมายามกันมาซอยซื้อซอย อันนี้กันจั่งซี้ล่ะพี่น้องเรา นะคะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งแหน่ก็แล้วกันเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันนะคะ ค่อยเจอกันก็แล้วกันค่ะ
รับอากาศรับอากาศ